สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ประโยชน์ของการมาร์กหน้าให้คุณค่าสู่ผิวมากกว่าที่คิดนะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งในขั้นตอนการดูแลผิวพรรณให้ดูดีอยู่ตลอดเวลา ถือเป็นขั้นตอนสำคัญนอกเหนือจากที่เราบำรุงผิวหน้าด้วยครีมต่างๆ มากมายนะคะ สิ่งที่ได้จากการมาร์กหน้าคือเติมความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ทำให้สีผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอ ทำให้รูขุมขนกระชับขึ้น และก็ยังทำให้ผิวเราสะอาดใสขึ้นด้วยนะคะ คลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์สูตรการมาร์กหน้าที่ดีอีกสูตรหนึ่งไว้ให้ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรเติมคอลลาเจนให้แก่ผิว ทำให้ผิวแข็งแรง ปัญหาผิวหน้าโดนทำร้ายทั้งแสงแดดหน้าจอคอม ฝุ่นควันนะคะ แล้วก็การแต่งหน้าต่างๆ ผิวสวยๆของเราอ่อนแอลงนะคะ ต้องบำรุงด้วยการเติมคอลลาเจนให้ผิวแข็งแรง โดยสูตรนี้เราจะใช้แอปเปิลนะคะ มามาร์กหน้ากันค่ะ แอปเปิลมีคอลลาเจนกับอิลาสตินช่วยทำให้ผิวหน้าผ่องใสขึ้น ลดริ้วรอย ทำให้ผิวหน้าแข็งแรง ยังทำให้ผิวหน้าของเราขาวกระจ่างใสอวบอิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรา สูตรนี้ก็จะมีแอปเปิลแล้วก็ โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตใช้รสธรรมชาติค่ะ โยเกิร์ตทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มอ่อนเยาว์แล้วก็ทำให้ผิวเราขาวกระชับขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวนำแอปเปิลนะคะไปขูดเอาเฉพาะเนื้อนะคะ เดี๋ยวนำแอปเปิลไปขูดก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้เนื้อแอปเปิลที่เราไปขูดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จะใช้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเติมโยเกิร์ตลงไปเลยค่ะ โยเกิร์ตนะคะใช้ประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้ สูตรมาร์กหน้าที่ดีสูตรนะคะ เป็นสูตรเติมคอลลาเจนให้กับผิวของเราทำให้ผิวหน้าของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ เพราะวันๆเราเจอ ฝุ่นควันอยู่หน้าจอคอมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามามาร์กหน้ากันเลยนะคะ สูตรนี้ มาร์กทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วล้างออกนะคะ สามารถทำได้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งค่ะ อยากมีผิวหน้าอ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะ ผิวหน้าแต่งตึงขาวกระจ่างใส ผิวหน้าเนียนนุ่มน่าสัมผัสนะคะ ก็ไปลองทำสูตรนี้ดูนะคะ สูตรมาร์กหน้าจากแอปเปิลแล้วก็โยเกิร์ตนะคะแอปเปิลมีคอลลาเจนแล้วก็มีอิลาสตินนะคะ ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ไปลองดูนะคะ สูตรนี้จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราดูอ่อนเยาว์แล้วก็หน้าดูเด็กขึ้นริ้วรอยต่างๆ จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ผิวหน้าเด้งหน้าเด็กแล้วก็ขาวใสด้วยค่ะ ไปลองดูนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ